สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ เป็น EP วันที่ 4 กรกฎาคม 2567 นะจ๊ะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดดูแลชื่นชอบองค์ไหนนะคะ สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0979866621 นะคะ ค่ะพระในวันนี้นะคะ หนูเปิดให้เช่าบูชาที่ราคา 300 บาทเหมือนเดิมนะคะ ส่งฟรี EMS นะคะ หรือถ้าใครอยากรับแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็จะบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะพี่ๆ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกเพิ่มแค่ 50 บาทนะจ๊ะ ค่ะเดี๋ยว แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงนะจ๊ะพี่ๆ ขอคนสะดวกรับนะคะสำหรับเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่ปิดเล่นนะจ๊ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์ที่1เลยนะคะ องค์ที่1นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ดูด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่1นะจ๊ะ ขอทักไลน์ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะพี่ๆ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปนะคะ ต่อไปองค์ที่2 องค์ที่2เหรียญชินราชนะคะ ด้านหลังนะคะ เหรียญชินราชนะคะ เป็นองค์ที่2นะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่สาม องค์ที่สามเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ พระปิดตาไม่ทราบที่องค์นี้เป็นองค์ที่สามนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สี่ องค์ที่สี่พระไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่สี่นะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่ห้านะจ๊ะ องค์ที่ห้าพระไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ พระไม่ทราบที่องค์นี้เป็นองค์ที่ห้านะคะ ต่อไปองค์ที่หกนะคะพี่ๆ องค์ที่หกพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้เป็นองค์ที่6นะคะพี่ๆองค์ที่6นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่7องค์ที่7เป็นพระ25พุทธศตวรรษนะคะเขียนว่าพระฉลองนะจ๊ะในกล่อง หนูเอาออกให้ดูนะคะ ค่ะเดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระพุทธ25ศตวรรษนะคะเป็นองค์ที่7นะจ๊ะพี่ๆองค์ที่7พร้อมกล่องนะคะ องค์ที่7ต่อไปองค์ที่8นะคะ องค์ที่8พระสมเด็จนะคะ นี่นะคะพี่ๆน่าจะเป็นรอยต่อนะคะพี่ๆตรงด้านล่าง ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะจ๊ะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่8นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่9องค์ที่9เป็นพระปิดตานะจ๊ะ ค่ะ พระปิดตาองค์นี้องค์ที่9นะจ๊ะพี่ๆองค์ที่9นะคะ ต่อไปองค์ที่10นะคะ พระไม่ทราบที่นะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้นะจ๊ะ เป็นองค์ที่10นะคะ พี่ๆ องค์ที่10ต่อไปองค์ที่11นะคะ องค์ที่11พระไพลีพินาศนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนพ.ศ. 2495 นะคะ ค่ะ พระไพลีพินาศนะคะ องค์ที่11นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่12องค์ที่12พระปิดตานะคะ ค่ะ พระปิดตาองค์นี้นะจ๊ะ องค์ที่12นะคะ ต่อไปองค์ที่13องค์ที่13พระไม่ทราบที่นะคะ พระรูปหล่อไม่ทราบที่นะคะ ค่ะพระรูปหล่อองค์นี้องค์ที่13นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่14องค์ที่14พระสมเด็จนะคะ องค์ที่14ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่14นะคะ ต่อไปองค์ที่15องค์ที่15พระสมเด็จเหมือนกันนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะจ๊ะ เป็นองค์ที่15นะคะ ต่อไปองค์ที่16องค์ที่16เป็นแหวนไม่ทราบที่นะคะ ค่ะแหวนองค์นี้นะจ๊ะเป็นองค์ที่16นะคะ ต่อไปองค์ที่17องค์ที่17หลวงพ่อผางนะคะหลวงพ่อผาง หลวงพ่อผางวัด อุดมคงคาคีรีเขตนะคะพี่ๆ ด้านหลังนะจ๊ะ ด้านหลังเขียน23พฤศจิกายนนะคะพ.ศ. 2512ค่ะหลวงพ่อผางองค์ที่17นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่18องค์ที่18หลวงพ่อเพชรนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะพี่ๆองค์นี้องค์ที่18นะคะหลวงพ่อเพชรนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่19องค์ที่19เป็นแหวน งองูสระอานะคะเป็นแหวนงองูสระอา ค่ะองค์นี้นะคะเป็นแหวนนะจ๊ะ เป็นองค์ที่19นะคะ19ต่อไปองค์ที่20พระไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่20นะคะ ต่อไปองค์ที่21องค์ที่21พระไม่ทราบที่เหมือนกันนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่21นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่22องค์ที่22พระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จโตนะคะ ค่ะ พระสมเด็จโตนะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่22นะจ๊ะ 22 ต่อไปองค์ที่23องค์ที่23พระไม่ทราบที่นะคะ เป็นเนื้อหนักๆนะคะ ค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นองค์ที่23นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่24องค์ที่24เป็นเหรียญ ภูมิพลอดุลยเดชนะคะรัชกาลที่9นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ด้านหลังเขียนว่าพระราชทานนะคะ ค่ะองค์ที่24นะจ๊ะเหรียญรัชกาลที่9นะคะ ต่อไปองค์ที่25องค์ที่25พระปิดตาองค์เล็กนะจ๊ะ ค่ะพระปิดตาองค์นี้นะคะองค์ที่25นะจ๊ะพี่ๆองค์ที่25ต่อไปองค์ที่26องค์ที่26พระลีลานะคะพระลีลา ด้านหลังนะคะเขียนว่าคงทองนะคะ ค่ะพระลีลาองค์นี้องค์ที่26นะคะ ต่อไปองค์ที่27องค์ที่27หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ100 ปีนะคะ100 ปี ค่ะหลวงพ่อทวดนะคะองค์ที่27นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่28พระไม่ทราบที่นะคะ ค่ะองค์นี้เป็นองค์ที่28นะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่29องค์ที่29พระสมเด็จโตนะคะอีกหนึ่งองค์นะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ พระสมเด็จโตองค์นี้องค์ที่29นะคะพี่ๆองค์ที่29นะจ๊ะ ค่ะวันนี้ก็ครบทุกองค์แล้วนะคะพี่ๆหากพี่ๆท่านใด พิจารณาดูแล้วชื่นชอบองค์ไหน แอดไลน์มาได้เลยนะคะหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆ ค่ะแล้วก็วันนี้ก็ เปิด300 บาทเหมือนเดิมนะคะส่งฟรี EMS นะคะ ถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเหมือนเดิมนะคะถ้ารับ กี่องค์ก็จะบวกเพิ่มแค่50 บาทนะคะ1องค์หนูก็ส่งนะคะพี่ๆแต่ขออย่างเดียวขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงนะจ๊ะพี่ๆไม่ปิดเล่นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ